เจ็ด ข้อยกเว้นที่ประกันภัยรถยนต์ไม่ให้ความคุ้มครอง แม้ว่าผู้เอาประกันภัยจะทำประกันภัยประเภทหนึ่งเอาไว้ก็ตาม แต่ในเงื่อนไขของความคุ้มครองในกรมธรรม์ยังมีข้อยกเว้นอีก เจ็ด ข้อดังนี้ หนึ่ง การใช้รถยนต์นอกราชอาณาจักร หากไม่มีการซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมก็จะไม่ได้รับความคุ้มครอง สอง การใช้รถยนต์ในทางที่ผิดกฎหมาย เช่นใช้รถยนต์ไปปล้นทรัพย์หรือขนยาเสพติด สาม การใช้ในการแข่งขันความเร็ว สี่ การใช้ลากจูงหรือผลักดันรถหรือทรัพย์สินอื่นใด ยกเว้นรถที่ถูกลากจูงหรือถูกผลักดันนั้นได้ทำประกันภัยเอาไว้กับบริษัทประกันภัยเดียวกัน หรือเป็นรถลากจูงโดยสภาพ หรือเป็นรถที่มีระบบห้ามล้อเชื่อมโยงถึงกัน ห้า ความรับผิดซึ่งเกิดจากสัญญาหรือบันทึกที่ผู้ขับขี่ทำขึ้นกับคู่กรณีซึ่งถ้าไม่มีสัญญาหรือบันทึกฉบับนั้น ความรับผิดของผู้ขับขี่ก็จะไม่เกิดขึ้น หก การขับขี่โดยบุคคลซึ่งในขณะขับขี่เมาสุราหรือของเมาอย่างอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบกได้กำหนดเอาไว้ และข้อที่เจ็ดคือการขับขี่โดยบุคคลซึ่งขณะขับขี่มีสารเสพติดตามที่กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษ หรือมีสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทตามกฎหมายว่าด้วยวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทในร่างกาย ทั้งเจ็ดข้อนี้คือข้อยกเว้นในกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ทุกประเภท